เออ โอ้เป็นการเผยแพร่สดพะนะว่าหั่น
กดยังน่ะ
รถกดแล้ว
ไอ้บ่งามบ่เอาเด้
อืม
มาพอปล่อยมันยังกับแม่น้องนุช
อืม
มา มา
อันนั้นบ่คือจะว่าสิ
ฮะ
บ่กดไอ้นุชบ่
หายคืนเด้ออยู่กับลูกกับหลาน
บ่อยากเที่ยวไหนเลย มันเมื่อยแม่
เอา จังไงจะไปเที่ยวกับไอ้อุดได้ไอ้อุดบอกเฮ็ดโตให้แข็งแรง คนอยู่ดีมีแรงกูจะไปเชียงรายฮะ
โอ้ย นั่งบ่มีแล้ว สุขภาพบ่ดีก็บ่ไปห่วงอยู่เลย เพราะเบิ่งสุขภาพ
วันสงกรานต์ค่ะ
เจ้าของ
อาบน้ำให้พ่อกับแม่
มื้อไหนเมื่อยก็เซามื้อไหนแข็งแรงพ่อก็ลุก หายแม่กวดน้ำ
ให้โรคภัยไข้เจ็บให้หายเลยเบาหวงเบาหวานก็ให้หาย
ดากก็บ่มี ดากหายเบิดก็บ่ ดากฉันหายเบิดก็บ่ เรื่องยังเขายังบ่มีเลย ตายเป็น ตายเป็น อ่อนแห้ง อ่อนแห้ง
เพราะ มือมา
นี่ก็ปวดเขาไม่เท่า
หายเป็นโรคหัวใจ
แข็งแรง
โอ้ยลมใส่
แข็ง
เป็นกูกัดกับแม่
แข็งแรงบ่เป็นดอกกูนั่งอยู่ซื่อก็เซาเดียว
ลูกหัว นั่งซื้อก็เท่าแบบเนี้ย เอากราบช่วยนุชเดี๋ยวกราบพ่อกับแม่ตัวเจ้าลืมกราบนั่น
เออ กูว่าจะ
บอกยาก
บอกให้แดง บ่ต้องไปนำไผดอกไปนี่ขี่รถไปนี่ไปลงหัวรถโลด
บ่แม่นเลี้ยงกินอาหารบ่เลี้ยงกินอาหารแม่
พ่อบอกมึงว่าให้ไปรถไฟ
ไปน้ำไอ้นุชก็ได้ตัวจะได้
บ่
มันหลายต่อ
เดี๋ยวมันลงก็ลงหลายต่อกว่าสิ มาฮอดบ่อนนั่น กูมาพายกระเป๋านาง ลงไปนี่ก็ไปเข้าบ้านน้องรองโลด
มันขับรถไฟก่อนไป
โอ้ ตาม
บุญทำมาจะคอย
หาเขาก็ต้องบอก ไฟบ่วิ่งเด้อเขาก็ต้องบอก
แสนสุขให้ทำให้อยู่ดีแสนสุข ออกของแม่ยิ่งให้ออกอีหยังก็ได้เมื่อกับเมื่อข้าก็ให้ หายจากโรคแน่าธุ ลูกหลายข้อมูล
แล้วก็คือตีนเป็นตึงๆ ตึงจริงสินี่ ตีนเขาตึงเลยนี่
มันเป็นอัน
โอ้ยอันลงได้นี่เพราะ
น้ำคำ
ว่าท่านก็นั่งหลายย้อนขาหลายเอาขาขึ้นในที่สูง
วันที่13เดือนเมษายน
ไปเด้อสิได้ไปเที่ยวเชียงรายเด้อพ่อเด้อแข็งแรง
ชาวไทยทุก คน มีความสุขสนุกสนาน
ครับ
วันนี้เป็นวันสงกรานต์วันนี้เป็นวันสงกรานต์เรามาสืบสานวันปีใหม่ไทย
คนไปยากกูไปอยาก ไปโทรศัพท์งานเขา
เออเขาก็ว่าคันพ่อไปได้อีหลีนี่เขาก็สิพาไป
วันที่ 13 เป็นวันมงคล
ถ้าสิไปนำกันคนไหนพ่อไปได้เขาก็สิไปนำกัน
คนไทยทุกคน
เขาเว้ากันแล้ว
มีสุขล้นท่วมท้น
ถ้าว่าเจ้าสิไปได้บ่
ฤทัย ทำบุญวันขึ้นปีใหม่ ทำบุญวันขึ้นปีใหม่ประเพณีไทยในวันสงกรานต์สาดน้ำรดน้ำกันให้ชื่นช่ำ
พอมึงสิลงสำรวจทะเล
ใจจะเกิด
เช้าจน
เอ้ยบัดนี้เจ้าแข็งแรงแล้ว
ค่ำ รำวงกันสนุกสนาน
แข็งแรงแล้ว
ส่งน้ำพระสละปัจจัยให้
ลงล่ะเพราะแต่ว่าบ่ได้กินขนมหวานเหี่ยวล่ะ
ทาน
กินที่มือหามือกินี้ทีนึงเขาก็
เล ยงอาหารนกกาปล่อยปลาลง
กูก็บ่เคยกิน
เจ้าเลย
คลองวันที่
เหี่ยวแล้ว
13 เดือนเมษ
ใช่แล้วบ่เป็น
ขนมหวานกูก็บ่เคยกิน
ายน วันที่ทุก
โอ้ยก็กินเทละเจ้าตัวก็กินน้ำอิ่มๆให้ไปก่อน
คน ชนชาวไทยเฉลิมฉลอง
เออ
บรรเลงดนตรี
กินจังซั่นล่ะแต่ว่าแต่กี้เฮานั่นมันสู้แรงโพดนะ
กลอง บรรเลงดนตรีปีกลองวันเงินปีทองของพี่น้องไทย
เออมันคู่มือโพดนะ ควรเว้นแน่นะ อย่าลุกไวหลาย เอออย่าลุกไวอันเฮาลุกช้าๆไปช้าๆใครอยู่
เออทราบว่าก็ล่มเลยกูก็ล่ม
สาดน้ำรดน้ำกัน
ใครอะ
ตัวแม่อยู่สาแม่ล่ม
ให้ชื่นช่ำเช้าจนค่ำรำวงกันสนุกสนาน
นั่นฉันบ่มีกล้ามเนื้อเออ ขาฉันบ่มีขาโต้ยคือหมดเจ้าเลย
ส่ง น้ำพระสลับปัจจัยให้ทาน
มันก็ปวด
เลี้ยงอาหารนกกาปล่อยปลาลงคลองวันที่13เดือนเมษายน
ย่างไปก็เห็นบ่ว่าสิ ไหล
วันที่ทุกคนชนชาวไทยเฉลิมฉลอง
ไม่เท่า ไม่เท่าไม่เท่า
บรรเลงดนตรีปีกลองบรรเลงดนตรีปีกลองวันเดือน
กิน
แข็งแรงแล้ว แม่ที่เป็นย่างขึ้นเขาเชียงรายอยู่
ก็ยางไปหาปลาผู้สาวเก่าเชียงราย
ผู้สาวเก่า เรียกว่าตายไปเลย
โอ้แต่ผู้สาวเก่าที่คิดว่านี่นะ
แต่อยู่บ่พอกันนี่
เฮ้ยพอยืนยืนที่เจ้าหรอก
ผู้สาวผู้ส่งตัวผู้สาวผู้คนน่ะ
โอ้ยมูนันเกษียณ
เขาตายเบิดแล้วเขาตายเบิดแล้ว เขาไม่อยู่เขาคนนี้หรอก
นี่กำลังวังชาเลยที่เว่าเรื่องผู้สาวเก่า
อันไหนที่มีแห้งเว่าให้เพิ่นรด
อ้าวพ่อใหญ่พูด
เดี๋ยวว่าหัวมันพาไป
ก่อนแค่ก่อน
ใจคิ้วของบัวจะ
ก่อนเลยพวกพี่หมดแล้ว
เออ อ้าวไอ้จี้
พี่แดงพี่แหวน
กี้ออกมาลูกมา
น้อยมันรถ
ไปพี่แดงทำให้ตัวอย่างให้หลานเบิ้งไป
เอาอยู่ลูกแข็งแรงอยู่กับลูกไปโดนๆนะแม่เด้อ
เออ
เอาบอสได้ตั้งกล้องเลย
ไปป้าก็ไปนั่งตัว
เอาไปเลยไปเลย
สวัสดีจ้านึกว่าจะไม่เห็นกันแล้วน้องอาย
พ่อกับเต้าป่วยเร็วๆจะพาไปหาผู้สาว เออแข็งแรงแข็งแรงอยู่โดนๆ117 ปี
ย่างดิอ่ะบ่เนี่ยทำนี่ก็ย่างเดียวหนาเดียวละ
เออ117 ปี
117 ปีอะพออยู่เฮ็ดจังไดเอา
โอ้ยมันคือดำเถอะแหวน
เขาก็ต้องชนะผู้เย็นพุ่นแล้วเนาะ
ของเจ้า
แล้ว
กล้องบ่ดี
ผู้เย็นแค่ 107 ปีพ่อกับ117 พุ่นแล้ว
ไอ้แหวนอัดส่งให้กันแล้วกันไอ้ที่อัดไอ้ที่อันนั้นเด้อแหวน
ได้มาจะได้
เออ
ที่อัดภาพนิ่งไว้ก่อน
อีกเหรอทีม
เท่าไหร่ละตัวเท่าไหร่ละทีม
ได้มาจะไหนหมามีแต่หู
เขาเรียกอะไรนะพันอะไรนั่นนี่เออแพงนะเนี่ย
ได้มาถูกไงก็เลยเอามา
เออ เลี้ยงมันดีๆ
เอาแหวนเฮ็ดจังไหนเอาวิดีโอออกจังไหนมันออกจังไหน
หมามีแต่หู
เอาแบบย่าให้พรไปรับพรก่อน
เจ้าอันนั่นคือยังสัน
ไอ้นั่น
ว่าท่านได้บันทึกเลยนี่กำลังเริ่มบันทึกนี่
ย่าให้พรก่อนลูก
บ่เอาวิดีโอออกที่ถ่ายกล้องธรรมดามันภาพบ่สวยให้
อ๋อ
เลี้ยง
ตัวถ่ายวิดีโอคนเดียวก็พอ
เอาย่าเป็นหมอลำย่าก็ต้องยาวๆหน่อย
เขาไม่ อ่ะสีแดงมันขึ้นอีกแล้ว
เขาเยอะ
บ่แม่นเออถ่ายเลย
กินข้าวเยอะๆเลย
ถ่ายเลย ถ่ายเลย
เป็นดีไทย
เออถ่ายแล้ว อันแดงๆนี่บ่ต้องถ่ายเออแม่นๆ
อืม
อยู่จน
แล้ว
เลี้ยง
ได้เห็น
ก็อันนี้โทรศัพท์
หมา
อยู่จนได้เห็นหน้าเหรียญพุ่นละเด้อแต่ว่าหลานบ่ทันมีผัวเลยเด้อ ยามไหนสิได้เห็นเหรียญบัดนี้
เลี้ยง
ว่าแม่นรักมีอยู่ติ <laughs> น้องอาย บ้าปลาแหวนนี่หูท่านโพดด้วย
มาสุดนี่สูทอกันแล้ว
อัดติอัดอีกก็ไปก็ได้
เออ
ไปเอาลูกไป
น่ะ สูจังไหม
ย่าเว้ย
เจ้า
ย่าอวยพรคนเดียวเท่ากับปู่พูด
เจ้าอัน
ถูก
ด้วย
เจ้าเฮ็ดอัน
หมามันไปถูกอะไรมัน
ภาพนิ่งเหรอ
เออภาพนี้
จะไปจูบมันทำไม
เอาตัวที่เอาภาพอันนั่นเอง
อืมแลกกัน
ไปต่อคิวกันลูก
มันไปถูกอะไรมัน
โอ้โห
กล้องพี่บ่เขาฉาก
ขอขมากรรมเถอะลูกกายวาจาใจอันไหนเคยพลาดพลั้งด้วยกายวาจาใจ เออ
ไอ้อย่างรถน้ำเขาเนี่ย
อืม
มันจะรถน้ำว่าเขาหรอวะ
เคยคิดเคยว่าปู่ย่าก็ขอขมากรรมเด้อปู่เด้อย่าผมจะได้เจริญรุ่งเรือง ทำมาค้าขึ้น ทำงานได้ดี
กันไปนี่ จนอายุ100 ปีนู่น
<laughs>
100 ปี
ดี
สงสัยจะถึง100 ปีแน่ๆเลย
นี่กลับมาใกล้ดอก
100 กว่าปีไปเลย
<laughs> ทีมจะมายกขี้ยกเยี่ยวไหมล่ะ
เอาไปอยู่นู่น
ไม่อยู่นี่มีนะ
<laughs>
ชอบมากเลยล่ะ
เหรอ
เป็นเท้าพอดีเลย
จะเอาไปอยู่ได้ไงอยู่บ้านนี้ยังไม่ไปบ้านป้าเลยยังไม่ทิ้งสมบัติเลย
แต่ก่อนไปอยู่ก็
เราให้
ไม่อยู่
อืม
20 บาท
เฉยเลย
นั่นเดียว
หาแต่แนวทำปู่
นั่นเดียว แต่นี่อยู่จริงๆนะนี่คือไปไม่ได้จริงๆได้นี่
เป็นประเพณีและขอพร
อืม อืม
ร้อมกันทั่วประเทศไทย
พี่อายเอาเก้าอี้ออกให้ป้าหน่อย
พี่ไอว่าอย่าง
อย่าลืมน้ำป้าแดงป้าแตนด้วยลูก
โอ้ไม่เป็นไรหรอกลูก
รถไปเถอะพี่
ปีใหม่ไทยเรานี้ก็เริ่ม
ลำก่อน
ตอนนี้เรายัง
โคราช
ลำกรอนย่าเป็นลำกรอนเด็ก อายไม่ไปดูช่อง YouTube ย่าบ่
ไปเถอะ
ทำยังไงก็ยกมือไหว้ก่อนนะลูกยกมือไหว้ก่อนไหว้ขอ ไหว้ก็บอกอวยพรให้ย่าด้วยให้ปู่ให้ย่าแข็งแรงแล้วก็ล้างมือล้างเท้า
กลับไปทำงาน
พี่หนูจี้เอามือ
ถูก อันไหนมันดีจิ๋วก็คิดเอาเถอะลูก
ย่าขอให้หนูได้ที่หนึ่งนะย่าขวา
ไม่มีอะไรดีๆในสมอง
ทำไมขี้เลแท้ ไม่มีอะไรดีๆในสมองได้ยังไงล่ะลูกคนอุตส่าห์ ฮะ เป็นคนงามแท้ๆ
ล้างเท้าให้ปู่ด้วย
ไปของปู่ด้วย อวยพรให้ปู่
สมองมันเป็นยังไงสมอง
สวยแบบนาตาลีชื่อนาตาลีไม่ได้เรื่องเลยสวยแล้วจะต้องสวยด้วยสิลูก
ไม่กี่ปีต่อจากนี้
เอ
ฐานะเราคงเปลี่ยนไป
นั่นแหละนะพาทำมันจะได้
ได้แทนที่มันจะให้
โพสน้อยใจว่าจะแม่มาดีอยู่นั่นนะ
ของพ่อของแม่
น้อยใจทุกวัน
ให้พรปู่กับย่ายังละลูก
พรปู่ให้ย่าแข็งแรงให้พรย่าง
เรียนทหารเรียนตำรวจไปเลยมันยังไม่ได้สอบแข่งขัน
ไหนลูก
ยังไม่ได้สอบแข่งขัน
ย่าแข็งแรง
ใครจบเราก็ไปเรียน ใครจบเราก็ไปเรียนตำรวจเรียนทหารไปเลย
อืม
เดี๋ยวมากนะครับมัน
เอากอดปู่กับย่าดิทำพิษ กอดปู่กับย่าดิกล้ากอดเหมือนตอนเป็นเด็กไหม
ของแม่อย่าไปหนี รีบหนีของอย่าไปกินสุกก่อนหา
<laughs> รู้เรื่องหรือเปล่าไม่รู้
ถ้ามาของคนอื่นไม่มี
เออ
บอกลูกทุกคนนั่นแหละ
เอาปู่ขี้เธอที่เออ เออ เออยังกอดได้เหมือนเดิมเว้ย กอดได้เหมือนเดิม เก่ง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 
รถน้ำป้าแหวนไปนี่ไปเร็ว
รถตะอูดก็ยังดีด้วย
เออเอาเออเออ
เกษียณแล้วก็ มีตังค์ให้ตลอด
ไม่ใช่ตลอดแน่นอนเดือนละ600
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวจะป่วยขำขำขำ เอาเนี่ยให้ป่วยให้ป่วย
อยู่เป็นงานเนอะ ของอายก็เหมือนกันแหละ
จ้ะอยู่กับลูกหลานกันนาน
ๆโอ้ยอย่าด้านหลายตอน หลายหลาย
ๆแหวน
ทุกร่างกายหลายอายเอ้ยอายลูก
เดี๋ยวมือว่าจะแม่
เอาแหวนสุขภาพแข็งแรงเหมือนกันโรคภัยไข้เจ็บออกไป
เออสาธุสาธุสาธุ
อยู่กับลูกหลานกับปู่กับย่าอยู่ด้วยกัน
โอ้ยอยู่ใครจะมาอุ้มใครขี่ใครเหี่ยวล่ะมันต่างคนต่าง
ต่างคนต่างเข่า
ไปวัดไม่ขัดของใจเพราะไม่มีใครมีมากมายของดี
ใกล้จะเลิกยังบุรี
ใจพี่
จะ
เบียร์เบียร์เลิกกินยังพ่อ
จะบวชชี
ใจไวแล้ว
ถึงบ้านเมื่อใด
พ่อรออยู่ลูก
ปล่อยปลาหรือว่าปล่อยเต่า
เมื่อไหร่จะรวย
เราเขาให้
ใช่ยังป้าก็รออยู่นะ
เป็นไพ่
มึงกับบนบนกับบนโวยวายอะไร พูดดีพรพ่อพรแม่เอาบอกพรพ่อพรแม่น่ะประเสริฐแต่ชอบเลย
รวยรวยเออแม่นางรวย
อยู่ทำไมสวย
เอาขอพ่อแม่ให้จม
ชักเริ่ม
ได้โอกาสสอนแม่
คงอยากไปปล่อยนกก็กล้าหาเต่ากับเขาละสิ คิดอะไรมากมายอย่างนี้ วันนี้วันดีวันปีใหม่เอ้ย ปล่อยนก ปล่อยปลาหรือว่าปล่อยเต่าปีใหม่ไทยเราเขาให้สร้างกุศลตั้งจิตเมตตาปรารถนามงคลบุญทานมากล้นสุขเกษมเปรมปรีบุญทานมากล้นสุขเกษมเปรมปรี
ล้อเล่นนิดหน่อยเป็นไร อย่าคิดมากไปวันปีใหม่ไม่ดี
ก็พูดอะไรให้คิด ชักเริ่มหงุดหงิดคิดให้เราบวชชี คงอยากไปปล่อยนกก็ปลาหาเต่ากับเขาละสิ
คิดอะไรมากมายอย่างนี้ วันนี้วันดีวันปีใหม่เอ้ย
ปล่อยนก ปล่อยปลาหรือว่าปล่อยเต่าปีใหม่ไทยเราเขาให้สร้างกุศลตั้งจิตเมตตาปรารถนามงคลบุญทานมากล้นสุขเกษมเปรมปรีบุญทานมากล้นสุขเกษมเปรมปรี
มาละเว้ยเอ้ยมาละวา มาละเว้ยเอ้ยมาละวา ถึงเวลาสนุกสนานวันสงกรานต์ประเพณีไทย วันสงกรานต์ประเพณีไทย เมืองไทยเมืองไทยเมืองธรรมคนไทยต้องจำกันไว้ในใจ ไม่มีชาติใดล้ำเลิศโชคดีที่เกิดมาเป็นคนไทย เรามีที่อยู่ที่กินมีน้ำมีดินทำกินกันไป ถึงเวลาสนุกสนาน ฉลองสงกรานต์ประเพณีไทย มาละเว้ยเอ้ยมาละวา มาละเว้ยเอ้ยมาละวา ถึงเวลาสนุกสนานวันสงกรานต์ประเพณีไทย วันสงกรานต์ประเพณีไทย สงกรานต์พากันทำบุญชีวิตมีทุนบุญเป็นกำไร เมตตาปล่อยปลาปล่อยนก มัจฉาวิหกปลานกปลอดภัย คิดดีทำดีได้ดี ชีวิตก็มีแต่ความสุขใจ ต้นทุนคือบุญกุศลทำกันทุกคนที่เป็นคนไทย มาละเว้ยเอ้ยมาละวา มาละเว้ยเอ้ยมาละวา ถึงเวลาสนุกสนานวันสงกรานต์ประเพณีไทย วันสงกรานต์ประเพณีไทย อวยพรรดน้ำดำหัวผู้นำครอบครัวทั้งผู้สูงวัย ประเพณีวัฒนธรรมลูกหลานก็จำทำต่อกันไป ส่งน้ำพระพุทธพระสงฆ์เย็นฉ่ำทั้งองค์พระรัตนตรัย ได้เวลาสนุกสนาน เล่นน้ำสงกรานต์เย็นกันทั่ว